สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ โมทอยากคุยทุกวันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็จะมาตกค้างเออแชมป์ครับแชมป์แชมป์คาราบาวครับครับเอาแชมป์ครับแชมป์ ก็ไม่มีอะไรครับนี่ก็มีมีควันหลงปกติครับผมควันหลงก็ เควินเคลเฮอร์ประตูของเราก็จะมีบอร์ดอยู่ในสนามเอ็กซ่าซ้อมนะครับ ว่าเป็นบุคคล ที่ประสบความสำเร็จผู้รักษาประตูที่ ได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เกนคล็อปนะครับจะมีชื่อนะครับ แล้วก็อลิสันเบเกอร์ประตูของเราก็แสดงความยินดีกับเควินเคลเฮอร์เพราะว่าก่อนที่จะ ลงสนามนัดนี้เจอร์เกนคล็อปก็สามก็เดินไปบอก อลิสันว่า เควินเคลเฮอร์จะได้ลงอลิสันก็แสดงความยินดีครับมันเป็นแบบเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะว่าถ้าเขาได้แชมป์เขาก็จะมีรายชื่อเป็นบุคคลใน scoreboard สนามซ้อม ของเรา แล้วก็เคลเฮอร์ก็สามารถทำได้ครับผม แล้วก็จะมีอีกครับจิมมี่คาราเกอร์ก็ก่อนที่จะลงเตะใน นัดชิงคาราบาวครับเขาก็วิจารณ์เจอร์เกนคล็อปครับว่าทำไมไม่สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นไอ้งั่งครับนี่แหละครับพวกนักวิจารณ์ พวกเก่งแต่ปากนะแต่ไม่เคยเป็นโค้ชวิจารณ์อย่างเดียวเป็นไงล่ะ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเคลเฮอร์เขาเขาเด็กกำลังห้าวยี่สิบสามปี พวกนักกูรูวิจารณ์มันไม่รู้อะไรนะครับมันก็วิจารณ์กันไปเรื่อยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของ โทมัสซูเคิลโทมัสซูเคิลนี่ก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า เราได้เล่นกับ ทีมลิเวอร์พูลทีมที่ มีกองหน้าที่ดีสุดของยุโรปณตอนนี้ คุณลองดูแล้วกันว่าขนาดโทมัสซูเคิลโค้ชของเชลซียังยอมรับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นทีมแบบที่มีกองหน้า ดีที่สุดของยุโรปนะตอนนี้ คุณลองคิดดูนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าแมนซิตี้ว่าเจ๋งๆเนี่ยโทมัสซูเคิลเขายังไม่ยอมรับเลย เป็นไงครับ กองหน้าของเรานี่ก็ บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นเบอร์ ต้นๆของยุโรปนะครับ สามสี่ คนของเรานี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นะโทมัสซูเคิลยังยอมรับครับผม แล้วก็ มีอีกครับลีดยูไนเต็ดก็วันนี้ก็จะลงแข่งแล้วก็เปิดตัวโค้ชใหม่นะครับ ชื่อมาร์กนะครับตัวนี้ก็เป็น ลูกศิษย์มือขวาเก่าของราฟลังนิกนะครับทำเป็นโค้ชของอเมริกามาก่อนครับผม ก็น่าจะเก่งครับก็คงจะเป็นสไตล์ฟุตบอล pressing เหมือนกันครับเหมือนกับพวกโทมัสซูเคิลหรือว่าเจอร์เกนคล็อปของเรา ได้เห็นได้นะครับนี่ก็ เบลซ่าก็ทำทีมดีนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับอดีตโค้ชลีดยูไนเต็ด หรือว่าแมนยูสนใจจะเอาไปก็ได้นะพี่ๆอยากได้แบบเกมบุกแบบเร้าใจอ่ะเอาเบลซ่าก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็มาเห็นมีข่าวว่าเต็งหนึ่งของ โค้ชแมนยูหรือว่าของพี่ๆเขานะ ก็เป็นปูเชชิโน่นะครับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นเขา mark หัวกันไว้เต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับเป็นข่าวออกมาก่อนนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังครับผม งั้นวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปฉลองแชมป์กันนะ โอเคครับสวัสดีครับ